Theycallmemeaow ซาโจซาโจวันนี้ก็มาเล่นคุณหมอกันเถอะเอาสิวันนี้คนไข้เป็นอะไรมา เป็นตุ๊กตางานรับยาแก้ตุ๊กตา
พอวันก่อนก็เพิ่งให้ไปไม่ใช่เหรอฮะไอยาแก้ตุ๊กตาเนี่ยแล้วเป็นยังไงล่ะกินแล้วหายเลยไหมฮะ
เอาไปให้เพื่อนกินก็ไม่หายนะ
ฮะไม่หายจากการเป็นตุ๊กตา
ไม่หายใจพรุ่งนี้ไปงานศพฝากใส่ซองด้วยไหม
โอ้ยคุณตำรวจคุณตำรวจ
พี่เศร้าเมื่อกี้เห็นบ่นว่าปวดหายยังคนไข้ปวดเหรอฮะ
เออปวด
ปวดหัว
ปวดขี้นี่แหละ
งั้นคนไข้ไปรับคีโมก่อนนะ
ไม่ต้องไปขี้ก็หายแล้วเดี๋ยวมา <coughs> โอ้ยโอ้ยแสบจมูก
ฮะไปอือแป๊บเดียวกลับมาเป็นไซนัสเลยเหรอฮะไปไปไปทำคีโมแล้ว
โอ้ยใส่นงใส่นัดอะไรเนี่ยไปขุดทรายแมวกำลังจะเตรียมอื่นเนี่ยฝุ่นเนี่ยฟุ้งเชียวโอ้โหแสบเข้าไปถึงปอดเลยนะเนี่ย
งั้นตัดปลดออกก่อนแล้ว
โอ้ยไปนอนคุกสักคืนไหมฮะฟูฮะเนี่ยใครเปลี่ยนทรายในกระบะพี่เนี่ย
โอ้ยโทษทีวันนั้นผมไปตลาดเห็นทรายแมวลดราคาเลยซื้อมาเปลี่ยนให้
เฮ้ยทรายแมวน่ะเขาไม่ใช้สุ่มสี่สุ่มห้ากันหรอกนะเศร้าจูสำหรับพี่เนี่ยต้องทรายแมวมาลีเท่านั้น
โอ้โห
เพราะถ้าใช้ทรายแมวที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยปนเปื้อนสารเคมีอย่างพวกซีเมนต์หรือยิปซัมก็อันตรายทั้งกับคนกับแมวทั้งนั้นแหละไม่ว่าจะโรคภูมิแพ้เอ่ยโรคผิวหนังเอ่ย
โอเคงั้นเอาตังมาเดี๋ยวไปซื้อให้ใหม่
เออคือเศร้าจูออกให้ก่อนละกันนะเดือนนี้พี่ช็อต
รับยาแก้ช็อตไหมฮะ
พอ
ทรายแมวมาลีกลิ่นลาเวนเดอร์ฝุ่นน้อยปลอดภัยดีต่อสุขภาพราคาเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้น
ช่วง
แตนอัพ
อ้าวเฮ้ยนี่ใครเนี่ย
เต่าโจเอง
อ้าวแล้วกังฟูไปไหนล่ะ
กังฟูไปไหนไม่รู้แล้ว
อ่ามาเลยดีกว่าเส้าจูภาพแรก
เฮ้ยนี่วาดใครน่ะ
อ้าววาดกังฟูกับวาดพี่เส้าไง
เอาไม่ได้วาดปิกาจูหรอกเลย
อ้าวเส้าจูอ่ะไม่ใช่หรอกปิกาจูไหนล่ะต่อไป
โอ้โหอันนี้ใช้โปรแกรมเพนแน่นอน
ใช่เป็นไงล่ะฝีมือสุดยอด
ฝีมือดีศิลปะดีอันที่ถือนั่นอะไรนะเทียนพรรษาเลย
น่ะ จะป้าหรือไงขนมแมวเลียต่อไปเฮ้ย
อันนี้วาดบนกระดานใช่ไหม
โอ้นี่มันเทคนิคอะไรเนี่ยเส้าจูทำไมเขาวาดได้สวยงามอย่างเงี้ย
น่าจะเป็นชอล์กที่เปลี่ยนสีได้หรือเปล่า
สุดเจ๋งไปเลยครับต่อไปเออนี่พี่เป่าเป้ยปะเนี่ย
นี่น่าจะใช่พี่เป่าเป้ยนะดูหน้าตาทรงผมแล้ว
ใช่ใช่ผมสีฟ้าแล้วแถมมีผ้าปิดปากอีกต่างหาก
เขียนว่าหนูอยู่ปสอง
โอ้โหเดี๋ยวพี่ขอทายนะปีหน้าหนูอยู่ป สามแน่นอน
โอ้โหอย่างนี้ไปเป็นนักทำนายเลยไหม
สุดยอดเลยใช่ไหมต่อไป
น่ารักจริงๆทำไมไม่มีเสาจูเลยละรูปแต่ละรูปเนี่ย
ก็ตอนนั้นที่เขาวาดเส้าจูยังไม่เกิดเลยดิ
สุดยอดสุดยอดใช้ได้
ต่อไปโอ้โหอันนี้เรียกว่าศิลปะขั้น <laughs> ขั้นเทพ
อันนี้มันเสาจูหรือเปล่าเนี่ย
นี่แหละเส้าจูนี่แหละโอ้โหนี่เขาวาดเส้าจูมาให้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแขนข้างขวาทำไมไม่ระบายสีเขาด้วยล่ะเนี่ย
มันนั่นเขาเรียกแขนได้ด้วยเลย
ต่อไป
โอ้อันนี้เวอร์ชันคนโอ้วาดได้สวยวาดได้สวย
น่าอยู่ในกรอบรูปเลยนะเนี่ยต่อไปผมเศร้าจุงเฮ้ยเศร้าจัง
เอ้ยเศร้าจู
เอ้ยพอแล้วโอ้โหนี่มันดออิ่งขาวดำนั่นเนี่ยสุดยอดไปเลยครับต่อไปโอ้โหเฮ้ยตากล้องนี่มาตัวใหญ่กว่าคราวนี้
ตะกล้องอันนั้นน่ะหรืออะไรน่ะ
ไม่มีหน้าแต่กังฟูเนี่ยทำไมมีหนวดอย่างนั้นล่ะต่อไป
นี่หางหรือต้นกระบองเพชร
โอ้ไม่ใช่หางนี่อยู่ฝั่งขวาไอ้ฝั่งฝั่งซ้ายนั่นเป็น
อ๋อ
background มีปลาด้วยเป็นไงล่ะหิวเลยละสิต่อไปเฮ้ยโอ้โห
เอ้ยอันนี้เคยเห็นอันนี้เคยเห็น
แมวยากล
ไปไหนแล้วล่ะฮะ
ช่วงนี้มุกตันไม่ค่อยคิดไอเดียไม่ค่อยออกเลยไม่ค่อยทำคลิปขอโทษด้วยนะต่อไปเฮ้ย
นี่มันหนังฆาตกรรมหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหดูหน้าตากล้องสิโรคจิตชัดๆ
น่ากลัวสุดๆแล้วทำไมมันเขียวกันไปทั้งอย่างนั้นน่ะนะ
น่าสิทำไมเส้นมันสีเขียวอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เพิ่มความน่ากลัวเข้าไปใหญ่อะสิ